ของรางวัลในกิจกรรมนี้ใครจะได้รับบ้าง ก็จะมีช้อยอยู่ในการ2ข้อนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรา pro player นะครับข้อที่2นะครับทุกคนในเซิร์ฟนะครับผมเนาะนี่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยครับบอกแล้วดูพี่เนี่ยรับรองถูกทุกวันนะครับผมนี่แล้วเอาคะแนนไปแลกในส่วนของของรางวัลก็จะเป็นในส่วนของเซตฟักทองนะครับอันนี้แบบทั้งเซตเลยนะเป็นแบบทั้งเซตเลย แล้วก็เป็นในส่วนของชุด The Hulk นะครับผมนี่แล้วก็เป็นในส่วนของแม่มดหญิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของคาร์บอยตัวนี้เลยนะครับ เอาละครับผมก็หนึ่งเรื่องของกราบสวัสดีชาวกันหน้าฟีฟายที่เคารพท่านด้วยนะครับผมช่อง 1998 เสน่ห์เยเคมาดัฟเกอร์กับพี่เนคนดีเดิมอีกเช่นเคยนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็จะพาไปในส่วนของวิธีการสอนตอบคำถามโปรลีกซีซั่น5นะครับประจำข้อที่4นะครับหรือว่าวันที่21ตุลานั่นเองนะครับผมเนาะสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากรู้คำตอบแล้วนะครับผมแล้วก็อยากให้พี่ทำคลิปอีกนะครับสำหรับสอนตอบคำถามโปรลีกซีซั่น5ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็กดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองนะครับผมมาเพื่อการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับ สำหรับกิจกรรมนะครับให้น้องๆมาที่ ฟีฟาย โปรลีก ซีซั่น5 ได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้มาที่ ฟีฟายโปรลีก WEB นะครับผม หรือว่าอีเวนต์ตัวนี้เลยนะครับผมนี่แล้วหลังจากนั้นน้องๆก็จะเห็นในส่วนของ 18-26 ตุลานะครับผมเล่นครบ จบแจกนะครับผมในส่วนนี้นะครับผมกิจกรรมเขาเข้าตั้งแต่วันที่ 18 ไปจนถึงวันที่ 26 นะครับผมเนาะในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของกิจกรรมนะประมาณ 8 วันนะครับผมในส่วนนี้เดี๋ยวเราจะไปสอนตอบกันเลยดีกว่านะครับคลิกเข้ามาได้เลยนะครับนี่อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของกฎและกติกานะครับผมสำหรับกติกาหน้ากิจกรรมจะมีไปจนถึงวันที่ 25 เลยนะครับในส่วนนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ภารกิจจะ refresh ทุกๆเที่ยงคืนนะสำหรับคำถามนั่นเองนะครับมาเดี๋ยวเราจะมาสอนตอบกันเลยดีกว่านะครับผมแล้วก็มีน้องๆหลายคนถามเข้ามานะครับเดี๋ยวพี่ขอบอกสักนิดนึงแล้วกันเนาะก็มันสามารถทำได้วันละ3คะแนนนะครับบอกก่อนวันละ3คะแนนนะ12คะแนนเนี่ยคือหาได้ง่ายมากๆเลยนะครับเพราะว่าวันนี้แค่วันที่21และอีกตั้ง4วันนะครับยังไงก็ได้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับผมในส่วนแรกเลยนะครับก็คือการล็อกอินนะครับรับ1คะแนนนี่พี่ก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ตอบคำถามถูกนะครับน้องๆไม่ต้องกลัวน้องตอบถูกอย่างแน่นอนนะครับถ้าน้องๆดูของพี่นะถูกแน่นอนแล้วก็ภารกิจที่3นะครับเล่นโหมดโดดร่มทีม4นะครับ1คะแนนนะครับในส่วนของภารกิจที่3นะครับผมมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆในแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันนะครับให้น้องๆสังเกตดีๆเมื่อวานนะครับโดด แบบเล่นคนเดียวนะครับแต่วันนี้ทีม4นะครับสังเกตดีๆนะครับก็อย่าลืมดูภารกิจให้ครบนะครับแล้วก็ไปทำกันนั่นเองนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปสอนตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับสอนตอบคำถามในวันนี้นี่ครับผมนี่ ของรางวัลในกิจกรรมนี้ใครจะได้รับบ้าง ก็จะมี choice อยู่ด้วยกัน2ข้อนะครับสำหรับข้อแรกนะครับก็จะเป็นในส่วนของเรา pro player นะครับข้อที่2นะครับทุกคนในเซิร์ฟนะครับผมเนาะเอาเลยครับผมสำหรับคำถามในข้อนี้เขาถามว่าของรางวัลในกิจกรรมในข้อนี้จะได้รับ เอาใหม่ของรางวัลในกิจกรรมนี้ใครจะได้รับบ้างนะครับบอกก่อนนะครับคำถามอาจจะงงนะครับเขาจะถามประมาณว่าของรางวัลในโปรลีกเนี่ยซีซั่น5ในรอบนี้นะครับใครจะได้รับรางวัลบ้างนะครับตอบไปเลยง่ายๆนะครับก็คือข้อ2นั่นเองทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นะครับผมเพราะว่ากิจกรรมนี้ต้องร่วมกันทำนั่นเองนะครับมีคนแข่งก็ต้องมีคนดู ถ้ามีคนแข่งก็ต้องมีคนดูแต่ถ้าไม่มีคนดูจะแข่งไปทำไมเย็ดเคใช่ป่ะใครคิดเห็นอย่างพี่นะคอมเมนต์ได้เลยนะครับและที่สำคัญ สำหรับข้อนี้นะครับตอบว่าทุกคนในเซิร์ฟเวอร์นั่นเองนะครับผมนอกกดต่อไปครับข้อ2ครับนี่ถูกต้องเป็นที่เรียบร้อยครับบอกแล้วดูพี่เนี่ยรับรองถูกทุกวันนะครับผมนี่แล้วเอาคะแนนไปแลกในส่วนของของรางวัลกันแบบฟรีๆยกเซิร์ฟได้เลยนะครับผมเนาะแล้วก็สำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่อยากให้พี่ทำในส่วนของสอนตอบคำถามอีกสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะครับเนาะคอมเมนต์กันมาเลยว่าเฮ้ยพี่สอนอีกนะสอนอีกผมยังไม่ครบอะไรยังไงคอมเมนต์มาได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนนั่นเองนะครับผมเนาะโอเคในส่วนของกิจกรรมนะครับของ rate การแลกของรางวัลเหมือนเดิมสะสมคะแนนรับไอเทมนะครับก็จะเป็นในส่วนของโกลยัน2นะครับผมแล้วก็4คะแนนรับไปเลย Diamond Royale นะครับ60เพชร1รางวัลแล้วก็6คะแนนนะครับตั๋วสุ่ม skin ปืนนะครับ60เพชรเหมือนกันนะครับแล้วก็8คะแนนนะครับสำหรับบัตรสุ่ม Evolution นะครับ60เพชรนะครับแล้วก็10คะแนนรับไปเลยในส่วนของบัตรสร้างห้องนะครับก็มูลค่าประมาณ150เพชรนะครับผมเนาะแล้วก็12คะแนนนะครับสำหรับบัตรเปลี่ยนชื่อ450เพชรนั่นเองนะครับเนาะก็อย่าลืมมาตอบกันด้วยนะครับเนาะทุกคนนะครับผมเนาะ อีกหนึ่งกิจกรรมใหม่นะครับที่เข้ามานะครับผมสำหรับ Top Up Fashion นะครับรับลมทะเลนะครับผมในส่วนนี้นะก็เข้ามาวันนี้วันแรกเลยสำหรับวันที่ 21 ตุลานะครับไปจนถึงนะครับ 24 ตุลาเลยนะครับผมว่าจะเป็นในส่วนของเซตนี้คือเติมตั้งแต่ 99 เพชรนะครับรับไปเลยในส่วนของกางเกงคลื่นทะเลตัวนี้เลยนะครับนี่อันนี้ใส่ได้เฉพาะผู้หญิงเท่านั้นนะครับผมรวมไปถึงในส่วนของเสื้อด้วยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของชุดผู้หญิงทั้งชุดเลยจะเป็นในส่วนของเสื้อแบบนี้เลยนะครับเป็นเสื้อแหวกอกนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับและที่สำคัญเติมแค่199เพชรนะครับรับทั้ง2ชิ้นนี้กันไปแบบฟรีๆยกเซิร์ฟเลยนะครับได้เข้ามาแล้วนะครับผมอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับสำหรับกิจกรรมฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมเนาะก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมฟรีปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับผมถ้าใครอยากดูในส่วนของกิจกรรมวิธีการหาโทเค็นนะครับสามารถไปดูได้ที่ตัว i แล้วก็ท้ายคลิปแล้วกันอันนั้นจะเป็นในส่วนของคลิปเต็มนะครับเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะเพราะว่ากิจกรรมนี้ก็ใกล้เข้ามาแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมฟรีปาร์ตี้ฮาโลวีนนะครับจะแบ่งด้วยกันทั้งหมด3กิจกรรมใหญ่ๆเลยนะครับสำหรับกิจกรรมแรกก็จะเป็น ในส่วนของวันที่ 23 ตุลานั่นเองก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรม Login หลอนพร้อมรับไอเทมนะครับสำหรับกิจกรรมวันที่ 23 ตุลาวันเดียวนะครับรับไปเลยในส่วนของบัตรสร้างห้องมูลค่า 50 เพชรนะครับแต่พี่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้รับกี่ใบนะครับผมเนาะในส่วนนี้ก็คือ login รับได้เลยนะครับสำหรับวันที่ 23 ตุลาวันเดียวเท่านั้นนะครับเนาะลองลงมานะครับสำหรับกิจกรรมปาร์ตี้ สยองฉลองฮาโลวีนนะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับก็คือทำภารกิจรายวันรับโทเค็นนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 25 ไปจนถึงวันที่ 31 นะครับ สำหรับระยะเวลากิจกรรมนะครับจะอยู่ประมาณ 6 วันเลยนะครับสำหรับวิธีการหาโทเค็นนะโอเคเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในส่วนของวิธีการหาโทเค็นกันสักนิดหนึ่งแล้วกันสำหรับวิธีการหาโทเค็นฮาโลวีนนะครับเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วนะครับมันจะมี drop ตามเกมนะครับเป็นลูกปัดหรือว่าลูกอมนั่นเองนะครับเนาะแต่ในส่วนของกิจกรรมปีนี้นะครับพี่คิดว่าอาจจะเป็นในส่วนของภารกิจนะก็คือเขาบอกว่ามันมีภารกิจก็อาจจะเป็นในส่วนของลงไปเล่นนะครับในแมตช์ login นะครับผมสังหารศัตรูนะครับผมแล้วก็ทำ damage อะไรประมาณเนี้ยเราก็จะได้รับในส่วนของโทเค็นตัวนี้นะครับเพื่อมาแลกของรางวัลนะถูกผิดยังไงต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่านี่คือการสันนิษฐานล้วนๆเลยนะครับหรือเรียกง่ายๆเดาก็ได้นะครับทุกคน <laughs> โอเคต่อไปนะครับเมื่อมีโทเค็นแล้วนะครับผมเก็บโทเค็นสะสมมาแล้วนะครับก็จะไปในอีกหนึ่งกิจกรรมคือกิจกรรมวันที่ 30 ไปจนถึงวันที่ 31 นะครับก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมเปิดคลังแสงแลกไอเทมฮาโลวีนนำโทเค็นฮาโลวีนแลกไอเทมนะครับในส่วนนี้ครับก็จะมีในส่วนของเซตที่เคยแจกแล้วนะครับแล้วก็ใครที่อันเล่นใหม่นะครับอาจจะยังไม่ได้รับนะครับผมแล้วก็จะเป็นเซตเก่าๆที่ เคยแจกละเอามาให้อีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับผมเนาะในส่วนนี้มีของรางวัลอะไรบ้างนะครับก็จะเป็นในส่วนของเซตฟักทองนะครับอันนี้แบบทั้งเซตเลยนะเป็นแบบทั้งเซตเลยแล้วก็เป็นในส่วนของชุด The Hulk นะครับผมนี่แล้วก็เป็นในส่วนของแม่มดหญิงนะครับผมแล้วก็จะเป็นในส่วนของคาร์บอยตัวนี้เลยนะครับผมและที่สำคัญมีในส่วนของกระเป๋าด้วยนะครับอันนี้จะเป็นในส่วนของกระเป๋าฟักทองนะครับผมยังไม่หมดเพียงเท่านั้นหัวฟักทองก็มีนะครับแล้วก็กล่องดวงใจนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของรางวัลสำหรับกิจกรรมฟรีปาร์ตี้ฮาโลวีนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นในข้อมูลที่พี่เอามาบอกน้องๆกันก่อนล่วงหน้านั่นเองนะครับผมเนาะเอาแล้วครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามกดสั่นกระดิ่งกด Subscribe ไว้พี่ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆแบบนี้นั่นเองแล้วก็เจอกันใหม่ EP หน้านะครับสำหรับ EP นี้พี่ต้องขอตัวลาไปเท่านี้ครับบ๊ายบาย